ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ก็ยังไม่ได้ติดตามพี่นะครับ 79%เลยนะครับ ติดตามแล้ว 20%นะครับผม ใครที่ดูคลิปนี้ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับผม โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox กันด้วยนะครับ แล้วก็นะครับวันนี้นะครับพี่นายก็จะมาแจกโค้ด Roblox นะครับ ก็มีโค้ดโมจิโค้ดผลเสือโค้ดผลพระ แล้วก็โค้ดผลฟีนิกซ์นะครับทุกคนแล้วก็สำหรับนะครับใครที่อยากได้โค้ดฟรีๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมตามในคลิปนี้เลยนะครับผม1นะครับกดไลค์2กดแชร์นะครับแล้วก็3กดกระดิ่งให้เป็นทั้งหมดเนาะนะผมเนาะนะครับและที่สำคัญนะครับทุกคนครับในคลิปนี้พี่นายขอแค่200ไลค์พอเนาะนะครับเพราะว่าคลิปนี้พี่นายแจกคนละ1โค้ดนะครับและที่สำคัญเนาะขอเหตุผลที่ทุกคนอยากได้ด้วยนะครับและก็อย่าลืมนะครับทิ้งชื่อ Facebook หรือว่าอะไรก็ได้ครับที่ให้พี่ติดต่อกลับไปได้ด้วยนะครับเนาะนะครับแล้วก็นะครับคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้ดาบยูรุก็มีแจกเหมือนกันเนาะนะครับสำหรับใครอยากได้ก็กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเนาะประมาณนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็นะครับโค้ดทางบ้านที่น้องๆส่งมาเดี๋ยวพี่ใส่ให้ไว้ด้านใต้คลิปเนาะนะครับก็จะเป็นโค้ดคูณ2โค้ด EXP นะครับก็จะมีอยู่ด้านใต้คลิปเลยนะครับทุกคนเนาะโอเคนะแล้วก็นะครับยังมีรางวัลสำหรับผู้ที่กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับทุกคนเนาะนะครับก็จะเป็นทางด้านของผลโมจิครับแล้วก็ผลฟินิกครับแล้วก็ผลอันนี้เนาะนะครับก็อยากได้ผลอะไรก็คอมเมนต์ไว้ในคลิปได้เลยนะครับผมโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ